อ้าว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอุทุมพรบัวอ่อนค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิมมี่ค่ะ
ทสวขอรักเรียนภาคเพียรวิชา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบการกีฬาใจหาญกล้าแข็งแกร่งแรงล้ำระเบียบวินัยพร้อมใจรักษาประจำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลิตา
เชื่อฟังทุกคำครูอาจารย์ที่ท่านสอนเรา
จันทร์ฝอย ชื่อเล่นชื่อแอร์ค่ะ
ศิษย์ทสวขอรักความเที่ยงธรรมซื่อสัตย์ อดออมประหยัดมานะมั่นขยันกิจคำเช้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจริรัตน์วายรักษ์ชื่อเล่นชื่อตะค่ะ
สะอาดสวยงามทั้งมีมารยาทเยี่ยมยาวไม่เห่อหลงเมาเขานิยมชมชาติอื่นใด
น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ขอเดชะ องค์พ่อพระ ภูมิพล ปิ่น สยาม ทรงพระราชกรณียกิจ ทั่วเขตคาม ถวายพระนาม ชนแต่สอง พระพอ ไทย ทรงประทานฝนหลวง ห่วงปวงราช พระปรีชา เรื่องปราชชาติสดใส ห่วงพระศก นิกร ยิ่งสิ่งใด ถวายพระพรชัย ขอพระองค์ ทรงพระ เจริญ
อ่ะพอแล้วค่ะ อ่ะ กลับนะคะ นั่งลง ครูอยากทราบว่านักเรียนน่ะเรียนวิชานาฏศิลป์เนี่ย นักเรียนชอบอะไรในวิชานาฏศิลป์บ้างคะ อิมมี่ลูก ชอบอะไรคะ
ชอบในการรำค่ะ
ชอบการรำและนักเรียนคิดว่านักเรียนชอบเพลงอะไรคะ ตาละลูก
ชอบเพลงเซิ้งค่ะ
ทำไมถึงชอบเซิง
มีจังหวะเร็วท่ารำสนุกสนานค่ะ
อืม เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในวิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วเราสอบได้แล้วเนี่ย นักเรียนคิดว่านักเรียนควรที่จะเตรียมตัวยังไง
ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นด้วยค่ะ
ปรับตัวให้เข้าคนอื่น การเรียนในนาฏศิลป์หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยนะคะ มันจะเป็นวิชาการนะคะน้อยมาก ส่วนนั้นก็คือปฏิบัตินาฏศิลป์ทั้งหมดนะคะ นักเรียนก็ต้องปฏิบัติให้ได้ตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
แล้วครูอยากให้นักเรียนฝากอะไรกับน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆ ที่ เขาอยากจะเรียนวิชานาฏศิลป์และอยากเข้าวิชานาฏศิลป์ แอร์ละลูกฝากอะไรถึงน้องๆมั่งคะ
ก็อยากให้น้องตั้งใจนะคะ ตั้งใจจะทำการรำอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจ จะได้ไปให้สุด
และอิมมี่ล่ะลูก
ขอให้ทุกคนรำให้ได้ค่ะ แล้วก็ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยของเราให้คนรุ่นหลังรู้ค่ะ ว่าการรำเป็นยังไงค่ะ
ตาล่ะคะ
ก็ เป็นการอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทย ให้เด็กสมัยใหม่ ได้รู้จักค่ะ
ค่ะ ขอนักเรียนโชคดีนะคะ เข้าไปอยู่ในรั้ววิทยาลัยนาฏศิลป์หรือรั้ววังหน้าของเราแล้วนั่นแหละ ขอนักเรียนโชคดีนะคะ กลับมาหาครูเปิ้ลด้วย
ส่งใจติดตามด้วยความหวังดีของครู เมื่อเธอพบความเลิศรู้ ครูจึงจะพลอยยินดี